อืม
จิโตจิโตจะขึ้น
มันใส่
กับหมาน่ะแต่แต่แต่หมาบอกว่าขึ้นมาเลย แต่แต่จิโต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 ที่ถึงหมามาก
เดี๋ยว เดี๋ยวนั่ง ตรงนี้เอง
อืม
อ้าว
เอ้ย
โอ้ แต่มันดังไม่ได้
โอ้ย เอาเอฟโฟหรือเละ
อืมโต๊ะ ห้ามมา แต่ทำมาเอง
เจ๊ตายอย่าพึ่ง แต่แต่แต่จิโต จิโตจิโตจะให้หมานอนที่นี่นะ อันนั้นมันนั้นดังหน้าเป็นฟัน
ใช่
แต่แต่มันเข้าไปไม่ได้นะ แต่แต่อันนั้นอันนั้นคือคือ คือโต๊ะ โต๊ะกินข้าวเฉยๆ
ใช่นี่นี่
โต๊ะกินหน้าของหมาไง กินข้าว
ใช่เดี๋ยวจะตัดจะเท้าอุ้ม ตรงไกล
อุ้มมัน
ใช่
อ้าวผักอยู่ไหนผักกาด อยู่นี่
นี่นี่ของเล่นของอะไรด้วย
หมามันเล่นไม่เป็นนะหมามันเล่นแต่ลูกบอลนะ
อ้าว นี่ นี่นายอยู่นู่นลูกแก นี่แต่จะให้ลูกแกเงินได้ยินเสียง
ไม่ใช่มันไม่ชอบแบบนั้นนะ มันชอบ
เดี๋ยวมันจะ
มันชอบอะไรทุกอย่างเลย
เงินมันดอกนะโตเดี๋ยวเจ๊จ๋าจะให้เงินดอกเธอเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลูกดอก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 
หมาไม่ชอบเต้นหรอก หมาไม่เอาหรอก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลูกดอก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลูกดอก ไม่ใช่ ไอ้ให้ลูก
หมามันไม่อยากเล่น
อ๋อ
หมาหมาหมามันอยู่นิ่งเฉย กดชี กดชีกดชี
ตัวจีแดงเลยเหรอ
กดชีแดงเหรอ ที่ตาที่โตล้างอยู่
เจ๊ตัวนี้ที่ตรวจหนวดนะ
โอเคนี่ เจตาอันนี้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 ทางนานเลย
อันนี้ที่ตรวจหนวด อื
ใช่
มนี่ แต่อย่างนี้
อันนี้ที่ตัวของหมามัน
ใช่ไม่ปวดขน
มันไม่ต้องกดดอกหมาไม่ชอบ ไม่ชอบกดดอกหมามาก็ชอบก็ชอบสบายจังสบายจังเหมือน
เดี๋ยวจะตัดตัวดุงกุนอืมอืม
อันนี้
เจโต
อันนั้นอันนั้นมันเขียน
อุ่นอุ่น
อ๋อ แต่แต่แต่นี้มีขี้มูก
อุ่น อันนี้ตอนทัดที่อุ่นๆมันไม่ได้ยินอะไร
แต่แต่แต่อันนี้อันนี้คือคือมันมันจะมันมันจะเขียนออกมาเขียน มันไม่ได้ดีเลยนะ แต่แต่มันไม่พูดคำเลย
ไม่เห็นเขียนนะ
มันไม่ได้อ่ะ แต่ไม่ได้ใช้ ก็ข้าวหมาให้หน่อย ไปเล่นไปได้ชายก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหค่อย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 โอ้โห โอ้
หมามันวิ่งเหรอ
เนี่ย ไหนลองขอรถติดจุ่มหน่อย
ไม่ไม่แม่น้องบอกว่าขอขอรถไปจุ่มหน่อย
มันสกปรกจุ่มอะไรล่ะ
ไม่ต่อยหอยเล่นหน่อยต่อยหอย
มันสกปรกรถ
เล่นจุ่ม
แล้วไปเอาจุ่มทำไมอ่ะจุนโตลองดีๆตัวเอาขยับเข้าไปดีๆนะจะโดนนะ
แม่
พ่อพ่อพ่อ
แม่ดูอะไรน่ะ
หืม
ดูอะไร ดูดูหนังเหรอเนี่ย
อืม
เล่ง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  เล่ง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  เล่งเนี่ยไปเกิดเบอร์ เล่ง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  ปังดูปังดูไปเข้าไปไง มันจะชีพ นะลูก
ที่นี่คือสวนสัตว์ของ
มันจะทำอะไร ไอ้ไอ้ ไม่ชอบไม่ชอบชอบ
อิตาเลียนเบรนรอตหรือสวนสัตว์ของตุงตุงตุงซาโบล่าใครก็ตามที่ได้เข้ามาในสวนสัตว์แห่งนี้แล้ว ไม่มีทางที่จะได้กลับออกไปง่ายๆแล้วพี่เจบีจะรอดออกไปได้หรือไม่ใคร
เจ๊ตะ แม่ ขอขอตัวไปจุ่มหน่อย
ไม่ไม่ไม่
คิดว่ารอดคอมเมนต์หนึ่งไม่รอดคอมเมนต์สอง
อืม สกปรกแล้วนะ
รักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจกับพี่เจบีไปดูกันเลย
ยังอีก
วันนี้เรามากันที่สวนสัตว์กันนะครับทุกคน
อุ่น น้ำมัน
เย้ เรามากันใช่ไหมครับว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างเอ่ย อ่าถึงแล้วครับทุกคน โอเค
มันไม่ออกดูเลยนะดูสิไม่ออก
เราไปซื้อบัตรแล้วก็เข้าไปดูสวนสัตว์แห่งนี้กันดีกว่า เออสวัสดีครับ
อืมอืม
มากี่คนเอ่ย มาหนึ่งคนครับ โอเค เข้าไปได้ แต่ฉันเตือนก่อนนะว่าห้ามส่งเสียงดัง ไม่งั้นแล้วก็ไอ้พวกที่อยู่ข้างในมันจะออกมากินแก เออเออเออโอเคครับ เอ๊ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในบ้างล่ะเนี่ยโอเคครับพี่เจฟลีขอเข้าไปดูเลยละกัน มีอะไรบ้างนะตรงนี้หวัดดีครับเออเดี๋ยว
นั่นหกหกและหกและหกและ
ที่ตรงนี้มีช้างด้วยนะครับเอ๊ะเดี๋ยว
อืมขยับเข้ามาอีกสิ
ทำไมเจ้าช้างมาอยู่ตรงนี้ โอ้โหยจะบอกนะว่าช้างมาขายของสวัสดีครับผมเป็นการตกใจนะครับทุกคนกลัวว่ามันจะกระทืบพี่เจฟลี
ช้างขายของ เหนียวมาก
แต่ของเล่นก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ
ตาหันหน้ามาก่อน
เอาของเล่นดีครับนี่แน่อะของเล่นเอาของเล่นไป
ตัวหันหน้ามา
เริ่มไปรีบ
แล้วนะครับทุกคน โอ้โหตัวใหญ่ๆไปเลย โอเคครับ เราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะเนี่ย
นี ยกแบบนี้ได้เลย
ว้าวโซนนี้เป็นโซนของสัตว์ทะเลนะครับ
แค่มันหกโดนแล้วนะมันอันนี้เลยนะล้างยากเลยนะ
มีอะไรเอ่ย มีปลา
โอเค
ตรงนี้ก็ยังเป็นปลาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงเออเดี๋ยว
นี
เดี๋ยวนะ
่
นี่มันคือ
เหนียวหมดแล้ว
ไนท์แมร์เอลแกมาจานนี่นะ
เหนียวหรอ
เดี๋ยวนะทำไม
อ่ะ
มาอยู่ในตู้ปลาแห่งนี้ได้ล่ะเนี่ยโอ้โห
มันจะโดนนะขยับเข้ามาอีกมันจะโดน
โคตรน่ากลัวไปเลย เอ๊ะ
เฮ้ยคนไปนั่งในขวด
เรา มีมนุษย์หลงเข้ามาแล้วฮ่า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 ไอ้มนุษย์คนนี้มันไม่รอดแน่
เหนียวมาก
รอสัญญาณของฉัน
เ
แล้วเราไปทำมันคนเดียว โอ้ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับทุกคน
นี่ เอา
แล้วถัดมาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็มีเหมือนกันนี่นะ
ไม่ใช่ตับดอกอันนี้มันพัง จิโตจิโตไปให้บีแบบนี้เฉยๆ
นี่คือ ซีอีเตอร์ โอ้โห ปากอย่างกว้างเลย ขณะที่มนุษย์อยู่ด้านหน้าของฉัน
ที่เจอคนนี้
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าเอแกมาฟิล
เอ้า
ไปล้างมือไปล้างมือไปล้างมือออก
กันโอ้โห ดูปากมันโคตรแหลมไปเลย
แม่โต นะนะนะ
เดี๋ยวนะ แล้ว
ไปล้างไปล้างมือจับดีๆจับดีๆ
เจ้าปลามาอยู่ในตู้นี้ได้นะครับทุกคน
อย่าแย่งกันลูกแบ่งกันค่ะ
โอ้ ย น่ากลัวสุดๆเลย
อ่ะเสร็จยังเสร็จแล้วไม่ต้องเล่นถ้างั้นนะ
โอเคครับ ไปดูตู้ถัดมากันดีกว่า
มันจะโดนบ้านหมดแล้วนะแล้วเช็ดไม่ออกนะ
ตรงนี้ก็ยังเป็นตู้ปลาธรรมดาอยู่นะครับทุกคน โอเค ข้างในตรงนี้มีอะไรเดี๋ยว
โตตัวยาวไปทาตัว
ตรงนี้มีฉลามด้วย
แล้วมันไม่มีที่นั่ง
เดี๋ยวนะ
ไม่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 
มันไม่ใช่ฉลามธรรมดานี่นะมันคือไฮโลพาราน่านี่นะ
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ที่ขาอันนี้นี้นี้
เรา มาอยู่ตรงนี้แหละ ใจเย็นๆนะใจเย็นค่อย
เจตาอันนั้นไม่ใช่ที่ตาปูน
เฮ้ยรอสัญญาณจากฉันก่อน
แต่นี้อันนี้ที่วาดรูป
แล้วเราจะจับมันกินทันที
นี่เหรอทุงทุงทุงยังไง
มันไม่รอดแน่ไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้ฮ่อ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 
โอ้ยฉลามบ้าบออะไรวะเนี่ยใส่รองเท้าด้วยโคตรแปลกประหลาดไปเลยโอ้ยมันคือทาเลโลสลาลาครับ
เจตาจะดูเดี๋ยวเล่น
นี่เป็นฉลามสุดแปลกนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
จะดูต่ำเล่นแต่
ทำไม วัวมันทำท่าแบบนี้ครับทุกคน
เจตาเจตาต้องมันต้องทำแบบนี้นะ
มันคือแค่ อัศวินนี่นะ
ฉันหิวฉันออกไปเก็บมันฉันหิวปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ฉันจะเก็บมัน
จุนโตแม่บอกว่าอย่าไปทา
ใจเย็นๆไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้
เอาไว้ลองเดี๋ยวมันก็นี่ไม่นี่ที่นั่งทีเนี้ย
ยังไงมันก็ไม่รอดมันได้เป็นอาหารของพวกเราอย่าง
ไม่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 
เลอะหมดแล้วเลอะหมดแล้ว
แน่นอน
ตอบไม่
ฉันหิว
เฮ้แล้วตรงนี้ก็มีข้าวที่ไม่เดียวหาด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าอัศวิน
โตทำไมบอกไม่ฟังล่ะลูก
ทำไม มันขยับคอแบบนี้ครับทุกคน
หืม
ดูเหมือนว่า
เอา เจโต
มันอยากออกมาจากตู้ของมันแน่เลยนะครับทุกคน
เจโตเจโตก็พูดก็พูดฟังอยู่
แล้วก็มีเจ้าที่เรียอาหารนะครับอยู่ตรงนี้เลยโอ้ยตรงนี้ก็น่า
แหม
แม่แต่อยากกระดู
อ้าวจะดูอยู่เหรอ อืมก็นึกว่าไม่ดู ไม่ดูก็จะปิด
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้นซึ่งป้องกันฟันผุได้ดี และทั่วถึงผิวช่องปากแม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะเปลี่ยนฟัน
เจตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดมัน
ไม่เปลืองกันนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวอาบน้ำ
ขึ้น
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
ตักขึ้น ตัก
เย็น ดูอะไรอยู่ได้
ที่นี่คือสวนสัตว์ของอิตาเลียนเบนลอตหรือสวนสัตว์ของตุงตุงตุงซาโกล่าใครก็ตามที่ได้เข้ามาในสวนสัตว์แห่งนี้แล้วไม่มีทางที่จะได้กลับออกไปง่ายๆแล้วพี่เจสลีจะรอดออกไปได้หรือไม่ใครคิดว่ารอดคอมเมนต์หนึ่งไม่รอดคอมเมนต์สองก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจกับพี่เจสลีไปดูกันเลย วันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์กันนะครับทุกคน เย้ เราไปดูหน่อยสินะครับว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างเอ่ยอ่าถึงแล้วครับทุกคนโอเค เราเข้าไปซื้อบัตรแล้วก็เข้าไปดูสวนสัตว์แห่งนี้กันดีกว่า เออสวัสดีครับ
มากี่คนเหรอ